ช่องตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Toyota Corolla ไฮทอร์ค นะครับ รถปี สองพัน ครับผม ในราคาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถบ้านเลยครับ พร้อมใช้งานทางไกลสบายครับ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เกียร์กระปุก พวงมาลัย เพาเวอร์ นะครับ ช่วงล่างไม่ดัง แอร์เย็นวิทยุติดครบครับ สี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ภายในเป็นหนังนะครับ ห้องเครื่องสวยๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก ภาษี หกสี่ ครับ เล่มชุดโอนครบ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งสี่บานเลยนะครับ ภายในเบาะหนังสะอาด มีบริการส่งด้วยนะครับ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เล่มเอกสารครบโอนเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ